กาทำที่นายไม่สามารถที่จะรับรองว่าได้เลยพระเจ้าสอนอย่างนั้นผิดพระเจ้าสอนอย่างนั้นผิดฉน่างั้นไม่ถูกเห็นนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีเทบุตรเทวดาเปรตผีอะไรพูดผีต่างๆไม่มีนี่นี่คือลบล้างแา่หนาเข้ามาแสดงมาจากความโง่เง่าของตัวเองมืดหวอนตัวเองนั่นแล้วคนตาดีใครจะใครจะเชื่อได้เชื่อคนตาบอดโกง คนโง่คนฉลาดจะไปเชื่อคนโง่ได้หรือคนฉลาดจะเชื่อคนโง่หายากมากาไม่มีคนตาดีเชื่อคนตาบอดนีได้ที่ไหนคนหูดีเชื่อคนหูหวกก็เชื่อตืน่นไม่ได้หลักธรรมของเจ้าเอามาจากความฉลาดแหลมคมของผมจะแท้เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ฝุกผ่องหาที่กำหนิดไม่ได้เลยรู้สิ่งใดก็รู้ด้วยขายานาึคพระปัญญา ดีชาสามารถจริงๆไม่ใช่รูปแบบสุ่มแบบเราเหมือนโลกที่มีเสลยอันเป็นเครื่องสุ่มเราแต่ในในหัวใจนี้แสดงมาอะไรนี่ป็นเรื่องลูกคำคำหาความแน่นอนไม่ได้แล้วเราจะเอานี้ไปเป็นแบบฉบับสอนโลกไปแบบฉบับสอนผู้ใดได้สอนตัวเองไม่ได้อสอนไม่ได้แบบนี้นี่จะทำลายตัวเองโดยลำดับลำดับเป็นอย่างนี้เพราะของแต่ละอย,อย่างมันมีเครื่องรับกันมันถึงจะรับได้ ยิดูที่อย่างความยุทยุทรทั์มันมีได้ไหมมันไม่เห็นมีแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มันเป็นสิ่าที่นั่นมันมีว่าจะมันเป็นมาได้จากของมีอยู่ไม่ใช่สิ่งนี้ไม่มีขอจะปรับปรุงให้มันถูกกับสิ่งที่มีอยู่มันก็เห็นมันก็รู้ได้เท่นรับผิดได้หรือสิ่งที่มีอยู่แบบนั้นแต่ก่อนเราไม่มีเครื่องฟังก็ฟังไม่ได้สิ่งวิทยุไม่เราไม่สามารถปรับปรุงเครื่อง สร้างเครื่องขึ้นมารับมังกรับไม่ได้โทรทะศราัดมันกรับไม่ได้เดี๋ยวนี้ทําที่ไหนไมันลับได้หมดดูสิอ,อาิยนายเชื่อไหมหนะ่อยปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนี่ออกมาจากโนโง่หรือออกมาจากคนฉลาดเรื่องเหล่านี้เพียงโลกเขาฉลาดเขาก็เห็นทาให้แปลกจากเราผเป็นโนโง่อย่างนี้เห็นได้อย่างชัดชัดแล้วเห็นใจพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เหนือโลกอีกด้วยแล้วและธรรมก็เป็นธรรมเหนือโลกเลยแล้วนะทาไมจะเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะไปเอื้อมเราทํามันเหยียบย่ำทำลายได้ด้วยความมืดบอดของเรานี่ได้เหรอมันถูกต้องอะไร่านี้ก็สลดของเรือเราฟังที่เขาพูดนะนี่แต่ความสลดของเรือโอ้ปวดม่ได้สัตว์จำพวกนี้เท่านั้นแหละขายกันทำมโนวิจาานี่รอาไม่ได้แล้วหมดหมดที่สายถ้าเป็นโรคก็โรคประเภทไอซียูคอยแต่ลมหายใจมันจะหมดไปเท่านั้นเองไม่มีทางแก้ไขยายาอย่างอื่นให้หายได้เลยประเภท ลบบุญลบบาปลบนรกสวรรค์น,นิพพานลบพูดผีอะไรที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมนันน้นให้เป็นของศูญหายไปหมดไม่มีก็แสดงว่าคนนั้นหาสาระอะไรไม่ได้เลยหมดความหมายนั่นจะมีชีวิตอยู่เหลือเป็นลหมหายใจสอดๆอดเท่นั้นเองันไม่ยอมรับตามสิ่งตามขั้นตอนของสิ่งที่มีตามเพศตามภูมิห้ดูช้างกับคนอะไรให่กว่กันโตกันสิ แล้วคนกับหนูนะอะไรโตกันรับเราปฏิเสธมันได้ไหมหนูมันตัวเล็กคนมันตัวใหญ่ช้างมันตัวใหญ่กว่าคนฮะพวกยุงพวกมัดพวกเห็บตัวนี้มันตัวเล็กกว่าคนเห็นไหมได้ไม,มันเป็นขั้นตอนขั้นตอนของมันอย่อยางนั้นแล้วยิ่งที่ถึงว่าเชื่อโรคอ่าเช่นเชื้อไวรัสต้น เครจะสามารถมองเห็นด้วยตารราปฏิเสธว่าวเาชื้อโรคนี้ไม่มีได้ไหมใครปฏิเสธว่าเชื้อโรคมันมีก็เอาน้ําที่เต็มไปด,วด้วยโรคอวิวาลมาดื่มดูดที่มันตายนี่นะเราพิจารณ์ิในเชื้อโรคนี้มีอะไรจะเป็นนิสัยที่จะตรวจได้รู้ได้เห็นได้เพากล้องนะที่ว่าไง<ม>ไ,ไม่ใช่ตามเนื้อเฉยต้องใช้เครื่องนะอันนี้พวกกล้าทิพยเหมือนกัน ไปใช้าตาทิพย์เลยสิเสียงทิพย์ไปใช้หูทิพย์เลยสินั่นมีเครื่องเรามีแต่หูหนังแล้ยังบอดยังหมวกด้วยตาเนื้อนี่ก็ยังฟ้าฟางด้วยแล้วจะไปอวดดีก่าพระพุทธเจ้าหรือไงง่าดเนี่เรามนุษย์เราโง่เลาไมันยิ่งอวดฉทะาไรคนเราคนตลาดจริงๆไม่อวดน้นน่นถึงกะเกลีความโรภความรดความหลองมันเผาหัวใจอยู่นังก็ถือเป็นของดีได้ ทั้งที่นักป่าทั้งหลายท่านขยักขยแยงมาที่สุกทีเดียวเราก็ยังถือเป็นของดีมันต่างกันอย่างไรระหว่างพระราหารันท่านกับพวกเราคำโลกเราถือเป็นของดีได้โลเทอไลรยยิ่งดีโลออกเอาคนอื่นของอื่นได้ยิ่งดีคดโกงรีดแถงคนอื่นได้ด้วยอำนาจปาปาเป็นเถื่อนต้งตนแบบเปรตแบบผีแบบแบบย,แบบยักษ์นี่ประเด็นยิ่งดียิ่งดียิ่งดีได้โกดใครแล้วก็ยิ่งดีนี่ฮาซี่หลงไปจนกระทั่ง,ทงวันตายยิ่งดี มันเป็นอย่างนี้มีแต่เรื่องยิ่งดียิ่งดีถ้าเป็นของชั่วแล้วมันวลายิ่งดีทั้งนั้นถ้าเป็นของดีแล้วมันมาเป็นของชั่วมันกลับตรลปัดกันนี่แหละคนดีคนชั่วมันผิดกันอย่างนี้เราดูเอาขี้หมาเข้าใจว่าหอมไปแล้วต่อไปจะเอาขี้หมามากินก็ข้าวงําอาหารทั้งรลายที่เคยเป็นอาหารมนุษย์นี่จะไม่ยอมกินแต่พิเศษแต่กันพะวังนะเมื่อมันจิตใจมันต่ำนะเข้าหนักเข้ามันจะเป็นอย่างนั้น อะไรเป็นของชั่วมันเ็จแตนมมเป็นของดีอะไรเป็นของดีมันเหยียบย่ำลายาเป็นของชั่วทีนี้ก็เหลือตัแต่ขี้หมาเนี่ยมันกินมนุษย์ต่อที่มี้ฉลาดมนุษย์ฉลาดแบบลบล้างความจริงต้องกินขี้หมาทั้งที่เราก็ไม่กินมันชอบนั่งอยู่ย่างอะไรกรรมของมันการสอนเรื่องความฉลาดให้ฉลาดมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ที่เด็กเป็นของมีอยู่นั่นเห็นได้ชัดอย่างนี้ โลกมีอยู่โกรธนีอยู่หลงมีอยู่ยยเป็นคู่เคียมกันกับบาดกระบุญธรรมีอยู่นะั่นว่างไงความโลภความโกรธความหลงเป็นฝ่ายชั่วทรรเป็นฝ่ายดีเป็นเครื่องแก่ที่เลกนั่นะมันมีเป็นคู่เป็นคู่กันอย่างนี้ปฏิเสธไปได้ที่ไหนมันมีอยู่กับตัวทุกคนถ้าเราไม่มีใครเคยโลภไหมสงสัยได้ยังไงเคยโกรธไหมสงสัยได้ยังไงมันมีอยู่ทุกคนใครหลงไหมเคยหลงไหมสงสัยได้ยังไงนี่ แล้วทําแก้ความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นอย่างหนึ่งเรายังไม่เข้าใจเพราะเราไม่ทราบว่าทาเป็นอย่างไรนอกจากผู้เหนือเราเท่านั้นจึงจะสามารถนำธรรมนั้นมาแก้กลิ่นลรงมกโกรกปกทั้งหลายนี้ได้แล้วประกาศสอนให้โลกทั้งหลายได้ทราบทุกวันนี้ที่เรียกว่าภาษาทาธรรมเป้าหมายถ,ถ,ถึงน้ําที่สะอาดสำหรับชางุ่างที่โกรกปกอยู่ภายในหัวใจของสว์นั่นเองแล้วมีไหมสิ่งเห่งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราปฏิเสธ,ธได้ไหมแล้วถ้าการปฏิเสธอันนี้ไม่ได้ปฏิเสธบาปบุญได้อย่างไรเพราะสิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นเรื่องของบาปของบุญทั้งนั้นกรรมคำว่ากรรมหมายถึงการกระทำคิดปรุงการจิตใจดีชั่วทางๆารเรียกว่ากรรมทั้งนั้นนั่นผลเกิดขึ้นจากความคิดความปรุงเกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะวิจสยวิบากคือดีชั่วสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความคิดปรุงดีชั่วนั้นได้อย่างไรมันเห็นมิจฉาทอยู่เนี่ยดูในตัวของเราหนแเราจะรอบไปรอบตัวของเราเฮ้ยทาลายบาปบุญทําลายสานธรรมทำลายตัวของตนเหรอที่ทำลายที่ไหนเราจะเอาความ วิเศษวิสโอภาจะไหนในการทาลายศาสนาธรรมนีม้ทำลายความจริงซึ่งเป็นการทําลายตนพยายามสอนทุกเนี่ยทุกโมอยากให้มือผมีความเฉลนะเฉลาละเอียดมากอาิเลสนะโอ้โหเนี่ยเนั้อสติปัญญาเป็นของสําคัญมากยาเห็นว่าเป็นของเล่นนะผมสอนอยู่ทุกเวลามเวลาไม่เคยาาจากเรื่องของสติปัญญามีความเปลี่ยนเป็นเครื่องหนุนเอาตาตาเถอะตายในวงความภาพเย็ ไม่มีใครกุศลาเราความฉลาดทองงเรากุศลาเราเองแล้วกุศลาแล้วความฉลาดเราจะไปหวังเรื่งองมาเรวจะให้มีใครมากุศลาธรรมะอุตสาธรรมะเตาหูหัวใจนั่นแหละเอาความจริงดับมันลงไปนี่งงนความโง่อยู่ตรงไหนครับคิกความฉลาดขึ้นมาเอาความฉลาดมาแก้ความโง่แก้ความโง่ได้เป็นลำดับๆนั้นนั่นแหละที่ว่าเราท่องกุศลาได้โดยลำดับแก้ความโง่หมดจากหัวใจแล้วนั่นแหละมหากุศลาจอมฉลาดอยู่ที่นั่นเจ้าที่สองถ้าตื่นไม่ได้ตื่นโลกตื่นสงคาม ขนบธรรมเนียมอะไรอะไรว่าการตาโดยไม่หาความจริงทําเป็นพิธีกนะันไปนั่นตายที่ไหนแห่กันตะกุศลาธรรมะกุศลธรรมะไม่สนใจกุศลาธรรมนาความจะหลักที่จะแช่ตัวเองเราแค่จะพูดตรงๆเมื่อเราตาอยอจะาะนิม,มนต์ข้ามตะกุศลาให้ท่านลําบากนะเราบอกตรงเลยนะเราพูดมาแล้วทั้งในผมแล้วเราพูดด้วยความจริงด้วยความอาถรรพ์ไม่ได้พูดด้วยความท้าทายผู้หนึ่งผู้ใดทั้งนั้นซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยพูดอย่างนี้ เวลาเราพยายามสร้างกุศลธรรมมาขึ้นภายในจิตใจคือความฉลาดสร้างสติสร้างปัญญาสัทธาความเข้มขึ้นมาแก้ตัวไหนมันโง่ที่เหลือทุกตัวมันเป็นเรื่องให้เรางโง่ทั้งนั้นแต่ตัวที่เหลือมันฉลาดพระทิศแก้เรื่องให้เราโง่นี้ออกแปลไปเราก็เป็นผู้ฉลาดขึ้นมาด้วยาากุศลาของเราระวัง, <S <S <อ>งแต่มันจะหมดไม่มีอะไรเหลือภายในใจิตใจเลยแล้วกุศลามไม่กุศลาไม่มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรอันนั้นเป็นเรื่องสมมุติหนึ่งต่างหากขอให้ตัวจริงบริสุทธิ์เถิดอยู่ไหนอยู่ได้ตายไหนตายได้หมดเลย เรื่องห่วงพยาเรื่องความเป็นความตายเป็นของธรรมดาธรรมดานี่นี้ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกเลยขอให้เรียนถึงความจริงความตายนี่มีความหมายอะไรมันตั้งันขึ้นมาตามเรื่องสมมติของความเกิดอยากเกิดจะไม่อยากตายเป็นไปได้หรือยาเกิดกับอยากตายมันก็เป็นอันเดียวกันออกมาจากเนื่อเดียวกันความเกิดเป็นสาเหตุให้ให้ตายถ้าเราไม่อยากเกิดถ้าเราไม่อยากตายก็พยายามแก้ไขให้มันเกิดมาให้หมด ต้นมันมีอยู่แล้วจะป,ประดับนะมันได้ังนั่นก็ต้องตายต้นเหตุมันคือเกิดตายเป็นคู่เคียงกันซึ่งเป็นผลออกมาจากวิบากอันนี้ที่เกิดมาแล้วนะและแจ้งหัวใจที่เป็นตัวพืชสําคัญตัวเชื้อสาคัญมันจะขอพกขอกําหนดต่อไปอีกอัตขันนี้ยังไงก็เท่านั้นแหละแกไม่ได้แกทำมันตายไม่ได้มันเกิดมาแล้วนี่เป็น,นิบากเห็นชัดเจนคือผลของวัตตะผลของกิเลสมันสร้างวัตวนให้สัตว์โลกสร้างกองคลุกคร้องในร่างกายของสัตว์นี้ ส่วนไหนที่มันหาความสุขนี้ได้นี่แหละมีไหมไม่เห็นมีว่ามีความสุขความสุขมันสุขที่ตรงไหนเดี๋ยวก่าร่างกายผมพิจารณาดูแล้วมันไม่เห็นมีนอกจากอยู่ธรรมดาธรรมดาก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาอยู่ธรรมดาแล้วก็หิวนั่นเร้่หิวนี้เจ็บนั่นปวดนี่เวลาไม่เจ็บไม่ปวดปกติก็ว่ามันสุขมันไม่ได้สุขมันอยู่เฉยๆธรรมดานี่คิดต่างหากเป็นผู้สุขเป็นผู้ทุกข์ถ้าคิดอยู่ไม่เป็นสุขคิดก็เป็นทุกข์คิดทุกข์สนมันนั่นนี่เรื่อย ท่อหนาาของกิเลสมันฉุดมันกไปให้ยิดให้ปรุงให้เกาะให้เกี่ยวให้ยึดให้ถือให้จับนั่งจับโน้นจ,น,นจับนี้ไฟอะไรไม่ว่าละซึ่งเป็นดองนั้นกิเลสมันต้องเป็นอย่างนั้นากกษัตริย์ลงตรงลงไปาเดยลระดับเพราะไม่มีธรรมสืบลากขึ้นมาไม่ได้เพราะจรงช่างทำเพื่อนั้นมันเต็มจิตใจพิจารณาอะไรมันจริงดิดูอะไรให้ดูจริงด้วยสติด้วยปัญญาจดจ่อกับนั่นจริงๆอ่ากำหนดทางกายส่วนไหน ท่นานว่ามันเป็นอสุภะอย่่งนี้เป็นต้นนะอสุภะทา่านมันอยู่ที่ตรงไหนมันอยู่หมดทั้งตัวแต่เราไม่ดูสติมันเลื่อนลอยจิตใจมันเลื่อนลอยสติมันขาดๆจมๆไปปัญญาก็ไม่มีนอนจมไม่ทราบอยู่ที่ไหนปัญญาได้ยินแต่ชื่อแล้วมันจะมารู้เห็นของจริงคือคำว่าปฏิคุณได้อย่างไรทําไมรู้เห็นด้วยปัญญารู้เห็นด้วยสติมีใจป็นผูดทําง,งานแล้วไม่มีทางรู จำนิเฉยในี่ยจำจบก็ใจไปดกมั่เราไม่ประมาทจบพระไตรปดกก็ได้จากความจำความจริงไม่ปรากฏในใจถ้าไม่ออกทางภาคภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นปริยัตจึงต้องมีปฏิบัติปฏิบัติแล้วผลต้องการปฏิบัติที่คือปฏิเวชนะปริยัติการศึกษาเห็นเราเรียนจากอุชาชะเจ้าสาวลงมานะคะตาตโตนั่นคือภาคปริยัตเรียนแล้วจากนั้นเราดูหนังสือที่นั่นที่นี่เรียนไปใร้รู้วิธีการดำเนินมีเรียวกับปริยัตปฏิบัติท่านสอนว่ายังไงเอามาดำเนิน เทสะลงมาหน้าขาตันฑาประตูที่จำแล้วท่านจําให้ให้ทําอะไรจำให้มาพิจารณานงานดูพิจารณาเทสะยังไงลงมาองไรอะไรขนาดใจไม่ว่าแต่เทสะลงมาหนะาขาตัณฑาประตูเนื้อหนังกระดูกตับไตไส้ฟุงที่ไหนดูมันไปเถอะมันเป็นกรรมฐานทางนั้นแหละรู้ให้มันเห็นชัดแจ้งตามเป็นจริงแล้วมันจะยึดได้ยังไงจิตเนี่ยเงยยุทธจักรทำจริงน่มันปล่อยเองอุปทานมันจะฝังลึกยิ่งกว่าอะไรก็ฝังเถอะ ถอนขึ้นมาเองมันมีงานที่จะเลืกอกยิ่งกว่าปัญญาปัญญาตามลดคน้นขึ้นมาได้หมดนะอาจะทำดุ่มดัมดนดอน,ดนทำแต่ว่าทำวันหนึ่งคือหนึ่งทำแล้วไม่เห็นเรื่องเลยเราอะไรไม่มีความทรงใจตั้งอ,อกตั้งใจมันแท้ไม่ได้นักใจกิเลสมันเ,มนะเอา,เอาตายก็ตายตายด้วยการประพฤติปฏิบัติทำ ทุกลำบากลำบนมาโลกก็เคยทุกมาแล้วดดวยกันดูที่ไหนมีปะกาดฆ่าเป็นบ้านเป็นเมืองแม้อยู่ในเมืองก็มีปะัะกาศฆ่าใช่ไหนเมนเราไม่เห็นมิ้งเมนในโรงพยาบาลก็ประาากาศ่าเราวว่าในโรงพยาบาลเป็นเครื่องรักษาคนได้หายโรคโดยฐานเดียวหรือคนตายในโรงพยาบาลมีมากยี่กว่าที่อื่นใ่ไเมื่อมันทนไม่ไหวรักษาไม่ได้มันก็ตายตายแล้วยกออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมันดูเฉยเตียงหนึ่งมัน,นคนตายสกี่ติดกี่ร้อยคน ถ้าเราทีนาตามความจริงโรงพยาบาลก็คือป่าช้านั่นเองม่อทนไม่ไหวเสื่อไม่ไหวแล้วมันก็ตายตายแล้วก็ออกมาเอาคนนี้เข้าไปอยู่่าคนนี้หามาเอาคนนี้เข้าไปอยู่าตายไปแล้วมันผัดมันเกี่ยนกันอยู่ยนี่ว่านั่นแหละคือปา่าช้าดูเอาออกนั้นก็นมาเผาตามเนตามป่าช้าตามในป่าที่ไหนก็แล้วแต่มันมีก่าช้าอยู่นั้นแหละดูมันเห็นชัดเจนเนี่ละคะความจริงมันเป็นอย่างนี้นนนนนปนไ,นไปที่ไหนดูที่ไหน ถ้าดูเพื่อความจริงมีความจริงเต็มโลกเต็มมังสายเพราะอย่างนี้ในโรงพยาบาลนะนเด็กตรงนี้จังฉีขหว่างากระจัดใจเดินก็ไปโอ้ยเสียงเป็นแถวอยู่มีแต่คนจนกรอบจม,มูกคนจะล้มจะตายล้งองครั้งลาอาไม่ได้สติสตั้งก็มีเดินผ่านน่าสนุกสังเวยที่ว่าวเนนะี่ยนั่นนั่นมัน,น,นดียังไงนะพี่เพราะง่ายคนเราหายก็ตายเนี่ยตายท่าอย่างเงี้ย เผากันทั้งี่ใจไม่ตายที่ร่างกายสีแสนกระจมมันลงไปแต่สลายลงไปแต่ใจมันไม่สลายที่มันก็ตรอกอกําเนิดเกิดอีกอวิชาปัจจยาสร้างข้าราสร้งคาราปัจจยาวินญานังวิญญาณปัจจยานามรูปังนาูปัจจยาสราลินาราลิยานาปัจจยาพัทโพภะสุะสัพพยาเวรณะเรนาปัจจยาตันห้าพ้าปัจจยาปารานังปาปัจจาโทพระปัจจาชาตินาเห็นไหมหนะ ออกส่วนดากได้ถึงขยายมาขยายมาถึงกันเนี้ยถ้าติดปาาัญญาจะรามราลาโซ่กับไปเร็วโกยรมนปัญญาชาติทั้งพวันติ <c oughs> เหล่านี้เป็นเรื่องมาจากสมุทัยทั้งนั้นนี่เวลาเก่าแล้วนะคือต่อสืบต่อแนงมาจากอาวิชาเป็นต้นเหตุเลื่อยมาจนกระทั่งถึงชาติปียคคาจา,าราปิตุคามานำปิยขา้าโซ่กับไปเร็วรดรุมนสนปายญาชาติยีคา เอวเมตตาเกวราตุกขาขั้นเทตชุบระโยโหไตนะ่ะเราเกวราลังนคะือวัาเราทั้งกวงนี้นะ่ะที่สืบเนื่อมาจากอวิชชาตั้งั้งถึงสุดท้ายนี้เป็นเรื่องของสมุทัยสืบเนื่อมาจากอวิชชาทาานั้น<ม>นี่สาเหตุที่จะทําให้สว์โลกเกิดมันดูในหัวใจคนทุกคนแต่เราไม่ดูนี่จะไป,ไปลวกกรนคำนอหนาตายแล้วศูนย์หน้าศูนย์อันนี้มันไม่ได้ศูนย์อันพาให้เกิดนี่อวิชชาปยาทั้งคาราถ้าอวิชชาปยา ท่านพลานี้มันสูญแต่ทวิชายักตะเวว่าแท้มิราการนิโรธถ่าสร้างขารานิโรธสร้างขารานิโรธบิญญาณนิโรธเรื่อยไปจนกระทั่งถึงชาติที่พิวข้าจาราเดือดข้ามานามเดือดข้ามสุขกับเดือดุกรุกนู้นสุภายชาติเดือข้าออกนั่นกันเอลเมตตา,าจาาิตเวลาเดือดดูถขันตาจินิโรธโธห้ไตนานทั้งหมดนี้พอวิชาตัวเดียวเท่านั้นดับไปตายไปเป็นนิโรธคือดับทุกโดยประการทั้งปวง มั่นอวิชชาปัญญาท่านว่าองนั้นนี่แหละหลักเกณฑ์ของสัตว์โลกเป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ไม่เหนือจากนี้ไปได้เลยเราปฏิบัติมาก็เป็นอย่างนั้นเราหาที่ค้านไม่ได้เราพูดอย่างอาจรรนอวิชชาปัญญาตัวอวิชชานี่เป็นตัวสําคัญมากเวลาปฏิบัติไปตีตะล่อเข้าไปตะล่อเข้าไปต,ไปตัดจริงกั้นลากห้อยลากอะไรก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงรากแก้วก็คือตัวอวิชชาถอนผู้วัดขึ้นมาเพียดเท่านั้น ต้นไม้ตัวนี้ตายไม่มีเหลือมันจะเหลือสิ่งเหลือการักขนาดนั้นมันจมไปด้วยกันหมดถ้าเราก็ไม่ถอนรากแก้วข <mai>. ึ้นมาแล้วหาทางจะเดินนองงามปีไม่ได้เลยนีข้อเทียบเท่อวิชชาตัวเหมือนกันเมื่ออวิชชาจะตะเวอเซตสิริการดีกันหมดไปเรื่อยๆพออวิชชาดับอันั้นก็ดับอันั้นก็ดับอันั้นก็ดับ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 เรื่อยไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลยอวิชชาเดิย้อนเป็นเหตุนั่น นี่แหละหลักเกณฑ์ของวัฏจักรถ้าหากว่าใครจะลบล้างวัฏจักรคือความตายแล้วเกิดไม่ให้เกิดต่ออีกเพื่อจะไม่ให้ตายต่ออีกแล้วให้ลบล้างตัวเหตุนี้ให้ได้อวิชาปัติยาทั้งท่าหลนี้ซึ่งมีอยู่ในหัวใจถ้าลบล้างน,นี้ไม่ได้จะไิเสียเท่าไราก็ตามว่าตายแล้วสูญไม่มีทางเกิดได้ก็คือผู้นั้นแหละผู้ที่เป็นนักเกิดนักแบกถามของทุกที่โลกทั้งหลายเขาไม่แบก หนักยิ่งกว่าผู้นั้นผู้นั้นจะหนักยิ่งกว่าใครทั้งหมดผู้ที่สาคัญหน้าตายแล้วนุณเพราะไม่ได้คิดหน้าอ่านหลังอะไรว่าพบหน้าัำหน้ามีอยากทาอะไรก็ทําทําตามใจชอบทำตามใจชอบก็คือเรื่ององิกิลสไม่ใช่เรื่องของธรรมมันจะอาทําดิบทําดีได้ยังไงนันก็ทําตั้งแต่ความเฉยชาละโมกขนคือความทุกข์ทรมานทั้งหลายใครจะเป็นผู้แบกผู้หามถ้าไม่ใช่ผู้ทาใครจะแบกนั่นแหละผู้นั้น,นจริงว่าจะแบกหนักที่สุด เราเป็นนักปฏิบัติให้พิจารณาตรงตรงนี้อย่าลืมตรงนี้ใคจจะว่าอะไรก็ตามอย่าหลงบ้ากับเรื่องบ้าของคนของโลกที่มีกิเลสหนาแน่นในหัวใจพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสพระพุทธเจ้าทรงรู้เรื่องอวิชชาปฏิญาโดยที่พระพุทธเจ้าทรงเคยเป็นอวิชชาปัญญามาแล้วอวิชชาปัญญาเคยครอบพระทัยพงมาเป็นเวลานานจงสามารถทำนะได้หมดโดยจริคยไม่มีอะไรลยนะจึง สามารถประกาศทำสอนโลกได้อย่างไม่ฉะทกสถานนี่หลักประกันไม่ให้เกิดอิกคืออวิชชาปัิยาในขณะที่เรายังในเวลาที่เราปฏิบัติยังไม่เข้าใจเรื่องจิตเรื่องใจนี้มันก็ซ่านไปหมดนั่นแหละความรู้มันเหมือนหมดอีกมีทั้งตัวในศาสาร์จะยึดเอาอะไรเป็นความรู้อะไรเป็นใจอะไรเป็นกายมันก็พอบไปหมดแบกอาหมดทั้งกายว่าเป็นตัวว่าเป็นผู้รู้ว่าเป็นใจ เมื่อนาปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติเข้าไปความสงบใายจากทิดตภพวนาก็ค่อยๆสรําตัวเข้าไปตรําตัวเข้าไปจิตมีส่วนสงบจิตมีความสงบจิตมีความสงบเด่นดวงนะฟังดิเปนงนั้นขั้นไปเมื่อเด่นดวงลงไปแล้วก็ทราบเลยพัดพอต้องควรตามขั้นของสมาธิเพียงขั้นนี้ก็ทราบได้ว่าจิตเป็นอันหนึ่งกายเป็นอันหนึ่งแล้วทราบแล้วโดยไม่ต้องไปถามใครแล้วนี่ทราบจากหลักภาวนาที่เป็นหลักรับรองแล้วนั่นเอง จากนั้นก็พิจารณาทางด้านปัญญาแยกธาตุแยกยขั์ออกให้เห็นตามความจริงของมันหนึ่งอนิจจังสองทุกขังสามนาตาแต่และชิ้นอันของร่างกายนี้มีอนิจจังทุกขังนราตาคอรอบรอบครอบครอบสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นการพิจารณาจะหนักในทางนิจักกงก็ตามทุกขังกว่าตามนราตาก็ตามมันเป็นไปพร้อมกันในแต่ละทั้งสามโดยสมบูรณ์เราถนัดยังไงพิจนารณาไปให้มันยังทราบความจริงถึงใจนั้นเถอะ จิเล่มันจะจงลึกขนาดไหนมันถอนมาได้หมดนั่นขั้นปัญญาตัดขาดจากสิ่งเกี่ยวโยงกับอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรด้วยปัญญาทราบทัดทราบทัดท,ท,ที่ตัดเข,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 ข้าไปขาดเข้าไปขาดเข้าไปรู้เข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่นี่ทัศนที่เป็นเพียงมาตะล่อมติดเข้ามาสู่ส่วนรวมหรือตะล่อมิเลสเข้ามาสู่ส่วนสุดสุดรวมแล้วปัญญาผู้แยกแยกเป็นผู้ขี้คาเป็นผู้ฟาดฟันหั่นแหลกกันลงไปตามประเภทของจิเลสและประเภทของปัญญา มันมีหลายประเภทนี่ปัญญาเอาเลีขั้นดาปัญญาก็มีทั้งขั้นดาอา๋อขน,นาดกันไปขน,นาดกันไปเราข,ขั้นกลางขั้นละเอียดละเอียดสุดปัญญาก็ละเอียดสุดตามางๆันไปมันก็ทันมันไปคำว่าเลสละเอียดสุด,สน,น,น,ด,ด,ดนั่นก็คืออวิชานั่นเองปัญญาที่ละเอียดสุดก็คือมหาสิมหาปัญญานนะทันดาแล้วถอนออกหมดไม่มีสิ่งใดเหลือพันธุาใจเลยนั่นแหละที่นี่ ทราบทัดไม่ต้องไปถามใครสาธุพูดไม่ใช่โอมใช่วดไม่สมากแมพ tal, ้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงหน้านี้เราก็ไม่ทูลถามท่านจะทูลถามท่านยังไงความจริงมันเป็นอย่างนี้เหมือนกันท่านก็สอนอย่างนี้แล้วความจริงก็เป็นอย่างนี้ได้จะทูลถ,ถามท่านหาอะไรก็เหมืมอนเป็การรับทานเมื่อต่างคนต่างรับทานครูก็รับทานนักเรียนก็รับทานเราพูดถึงครูกับนักเรียนรับทานร่วมวงกันแล้วเราจะไปถามครูได้ไหงไงการรับทานความอิ่มมันเต็มที่เหมือนกันนะเม่วัดเด็กเม่อวัดผู้ใหญ่ไม่ต้องถามกันและนี่ เรื่องความกินมันเหมือนกันไหนเองไม่ต้องไปถามกันเพราะมันเหมือนกันอยู่แล้วผมก็ว,ว่ามันกินมันจังผู้ปฏิบัติอย่าท้อถอยเราอยเห็นอะไรยิ่งใหญ่กว่าธรรมที่เราจะพ้มได้ับผมในขณะเดียวกันที่เป็นต้นเหตุเราจะเห็นอะไรยิ่งใหญ่ยิย่งประกอบความทุกข์ที่ครอบหัวใจเราอยู่ตลอดเลยละไม่ว่าจะครอบดึงทาลึงขัง ภวามพอใจเป็นของสําคัญแก้ลงที่ดวงใจนี่เอาให้จริงจังสติตั้งปัญญาหมุนตัวไปเวลาพิจณาพิจณาให้มันจริงมันจังอย่าทำละหลอกเลยแหละเทเจ้าไม่ใช่คนหลอกเน่อาให้มันจริงจังเมื่อเห็นอะไรรู้อะไรให้มันถึงใจทุกอย่างถึงใจทุกอย่างถอดไปถอนไปเรื่อยๆจนมานั่งนี้มันมีสิ่งใดเดือดเพราะอำนาจของความเพียรเนี่ยสําคัญมากมีสติปัญญาเป็นเครื่องมือ สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เห็นจะรู้ที่ใจนั่นแหไม่มีอะไรที่จะเยี่ยมยิ่งกว่าใจไม่มีอะไรที่จะแห้มคมยิ่งกว่าสติปัญญาที่สามารถจะรู้ได้เมือรู้ถึงเหตุถึงผลตเต็มเหตุตเต็มผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใจก็สมบูรณ์หัวใจสมุนแล้วหมดความบกพร่องต้องการอะไรในโลกสามนี่ไม่มีอะไรต้องการยูย่างอิสระเรีแม้จะอยู่ในขันท่าขันจะมีความทุกข์ความลำบากทรมานด้วยโรคภัยภัยเจ็บประการใดก็ตามก็รับทราบมันไปเท่านั้น มันมีความดีใจเสียใจมันมีความไปยึดไปถือไปกังวลหุนวาลากับมันเพราะทราบแล้วว่าร่างกายของเราทั้งร่างนี่น่ะมันมีดินน้ำลมไฟตรงนั้นเองอ่ใจมาอาศัยดินน้ำลมไฟนี้อยู่เหตุใดจึงจะไปยึดเอาดินน้ำลมไฟมาเป็นตัวละ่ะนั่นมันเห็นชัดเจ้าชัดอย่างนั้นสิอันนี้ธาตุดินอันนี้ธาตุน้ำอันนี้ธาตุลมนี้ธาตุไฟนี้เป็นอากาศธาตุแน่น,นี่เป็นมโนธาตุแน่รู้กันยังกันทันแล้ว ก็จะไปยึดไปถือกันอะไรกั้งวนกับอะไรไม่งั้นก็ไม่จะเรียกว่ารู้ชัดได้อย่างไงเมื่อไปกังวลกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ไม่เรียกว่ารู้แจ้งแจ้งตลอดนีม่มาแล้วมันจะไปก็ไปดีเรียนจบหมดแล้วนี่เรียนทรมากกว่าเรียนเรื่องเกิดเจ็บตายนี่ไนงะจะเรียนเรื่องอะไรรู้เกิดเจะเบตายก็คือรู้ธรรมมารู้เต็มภูมิแล้วมันก็หมดปัญหาทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่ทั้งยืนอยู่ปกติทั้งเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งที่มันจะตายอา่า รู้เท่าทันทุกอย่างราบตัวป่าชาไม่มีนะในปิดที่นี่มีก็มีแต่ป่าชาของกายตายแล้วก็ไปใส่ไปเถอะเห็นผิดแปลกอะไรถ้าดินน้ำลงไปเ,เดินไปกันเหยียบดินเหยียบน้ำเดี๋ยวลงไปไปอยู่แล้วในตัวของเราคือดินน้ำลงไปถ้าอันนี้เป็นอัศจรรย์ก็ดินน้ำลงไปทั้งหลายกับจันทร์หมดที่เมันก็เท่ากันนั่นเองพี่ฆาตมันเห็นความมืิดเสมอเท่ากันอย่างนั้นเลยอ่าหุ่นเรื่องเงินขอเลยที่จุดนี้อะเอาแค่นี้ก่อนธรรมปัญญาที่บ้าน